สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MS Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มากับกลยุทธ์อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า ผมมีเรื่องอัดอั้นตันใจนะครับ ในประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองที่มีคนรอบตัวผมนะครับ บางคนหลายคนเลยทีเดียวนะ ที่เขาคิด margin ไม่เป็น แต่เขาอยากที่จะมีธุรกิจครับ แล้วมันเป็นปัญหายังไง นะฮะคือเขาทำธุรกิจโดยความเข้าใจที่เขาคิดว่าเขาได้ margin เนี่ย 30% มา 6 เดือน นะครับเขาทำมาแล้ว 6 เดือน เขาคิดว่า 30% ไอ้เราก็ใสๆไงเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไม่รู้วิธีคิด margin นะครับ ส่งผลให้อะไรฮะ ยิ่งทำก็ยิ่งไม่เหลืออะไร เอ๊ะ เงินมันหายไปไหนหมด กำไรก็ตั้ง 30% นะครับ สรุปมาถึงบางอ้อครับ อ๋อ เขาตั้งราคาไม่เป็น เขาตั้งราคาผิด เขาคิด margin ผิด เขาคิดว่าเขาได้ 30% ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมา เคลียร์ให้ฟังเลยว่า margin เนี่ยมันคิดยังไงนะครับ แล้วทำไมหลายคนจึงคิดผิดนะครับ โอเค คนส่วนใหญ่นะครับก็จะเริ่มต้นจากต้นทุนขายนะครับ ซึ่งต้นทุนขายเนี่ย100 บาท อ่ะเอาเลขง่ายที่สุดเลยคลาสสิก100 บาท แล้วเราอยากจะได้กำไร 30% ใช่ไหมฮะกำไร 30% เนี่ยทำไงอ่ะ เอ้า มันก็ต้องคูณด้วย 1.3 นี่ถูกไหมเออ เรียนมาตั้งขนาดนี้แล้ว จบ มาม.ปลายจบมหาลัย มันจะคิดผิดได้ยังไง เอา 100 ไปคูณ 1.3 ได้ 130อ่ะเห็นไหมต้นทุนขาย 100 ขาย 130 กำไร 30% ไง โอ้โห สบายสบาย 30% มีแบ่งไปจ่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะค่าทำนงทำเนียม ขาย Shopee Lazada อะไร 10% สบายกำไรตั้ง 30นะก็ยังเหลืออีกตั้ง 20 ผิดครับผมบอกเลยว่าผิด คุณไม่ได้เหลือ 20 คุณไม่ได้หักนู่นหักนี่แล้วเหลือ 20 ครับ คุณไม่ได้ 30% ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะอะไรฮะอ่ะ เดี๋ยวเอาเลขคลาสสิกดีกว่า เลข 1 ล้านบาทนะครับทำไมต้องเป็นเลข 1 ล้านบาท เพราะว่าอะไรฮะ1ล้านบาทเนี่ยมันเป็นยอดขายของการทำธุรกิจที่คุณเป็นลูกจ้างนะครับ อยากจะมี passive income อยากจะมีรายได้หลายทางนะครับ อยากเป็นนายตัวเองไม่อยากไปทำงานประจำแล้ว มันก็ ต้องประมาณล้านหนึ่งแหละ ซึ่งมันไม่ได้เยอะนะครับ ล้านหนึ่งมันเป็นตัวเลขที่ มันยังไม่พอที่จะจดบริษัท แต่มันก็มากพอที่จะต้องไปจ่ายภาษีแล้วแหละ เพราะว่าต้องโดนเล่นแน่นอนนะครับ1ล้านบาท เราอยากได้กำไร 40% สรรพากรนะครับ เขาจะคิดคุณนะฮะ ว่าคุณเนี่ยกำไร 40% คุณจะต้องเหมาจ่าย คุณไม่มีทางจด ค่าใช้จ่าย ต้นทุนขายเก็บอะไรทุกอย่างครบหรอกครับในนามบุคคล มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันยุ่งยากมากนะครับ ดังนั้นคุณเหมาจ่าย 60-40 ง่ายที่สุด เพราะตัวเลขล้านหนึ่งภาษีก็คงไม่ได้หนักอะไรนะครับ บางคนอาจจะโดน 20 25 30% แล้วแต่ฐานเงินเดือนของคุณนะครับ แต่คุณมีงานเสริม คุณทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะ ต้องมาจ่ายภาษีนะครับ กับยอด 40% ตรงนี้ โอเค 1 ล้าน อยากได้กำไร 40% ทำยังไง ก็เอา 1 ล้านเนี่ยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ 40% กำไร 40% ก็คือ 400,000 ไง 400,000 กับ 600,000 1 ล้านแบ่งออกเป็น 400,000 กับ 600,000 เห็นไหมง่ายๆแบ่งออกเป็น 2 กอง 600,000 มันก็กลายเป็นต้นทุนขายไปโดยปริยายนะครับ ส่วน 400,000 เนี่ยมันก็คือ อะไรฮะ คือกำไรครับ กำไรที่จะมาคิดภาษีแหละ ถ้า 10% ก็ 40,000 ถ้า 20% คุณก็โดน 80,000 ภาษี 80,000 ต่อปีนะครับ โอเค 600,000 น่ะมันก็คือต้นทุนขายไปโดยปริยายนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนไอ้100เมื่อกี้แหละ ที่ก็คือต้นทุนขายเหมือนกันนะครับ 600,000 คือต้นทุนขายของคุณของ1ปี อ้าว โอเค ทำไงอ่ะ วิธีนี้เมื่อกี้เลยครับ วิธีแรกเลย 600,000 ก็เอาคูณ 1.4 ไง ก็เมื่อกี้100 เอาคูณ 1.3 ได้กำไร 30% แล้วนี่ เอ้า คราวนี้ 600,000 อยากได้กำไร 40% ก็ต้องไปคูณ 1.4 สิ โอ้โห มันจะไปยากอะไร จบตั้งปริญญาตรีใช่ไหม โอเค ถ้างั้นมันต้องกลับไปที่ 1 ล้านบาทนะครับ เพราะเมื่อกี้ตัวเลขตั้งต้นคือ 1 ล้านบาท จำได้ไหมฮะ แต่ปรากฏว่าไงครับ มันได้แค่ 840,000 ครับทุกคน มันไม่ได้ 1 ล้านบาท แปลว่าอะไร มันหายไปตั้งแสนกว่าบาท มันหายไป 160,000 ครับ คิดทันไหมเอ่ย ไม่ใช่เลขน้อยๆนะครับ ตั้งราคาผิด เงินหายเป็นแสนนะครับ แล้วถ้าตัวเลขใหญ่กว่านี้หายเป็นล้านนะฮะ ดังนั้นไม่ได้เลยนะครับผม วิธีนี้ใช้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับ เอาต้นทุนขายไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่อยากได้กำไร แล้วก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นไม่ได้เลย เพราะอะไรครับ สรรพากรก็ไม่สนหรอกว่าคุณน่ะจะต้นทุนขายอะไรยังไงเท่าไหร่ หรือคุณจะได้กำไร 40% จริงๆหรือเปล่าเขาไม่สนครับ เขาสนแค่ว่าคุณขายได้เท่าไหร่ คุณขายได้ล้านหนึ่งนะฮะ ดังนั้นกำไรคุณก็คือ 400,000 เขาเหมางี้ครับ เหมาจ่ายนะ ดังนั้น 100% ก็คือ 1 ล้านครับ ซึ่งก็คือยอดขายหรือราคาขายนะครับ ในหน่วยย่อย ย่อยๆๆๆที่เราขายในแต่ละออเดอร์เนี่ย ก็คือราคาขายนะครับ การตั้งราคาขาย ตั้งราคาให้เป็น 100% นะฮะ ไม่ใช่ไปเอาต้นทุนขายเป็น 100% พอเรารู้ว่า 100% คือ 1 ล้านแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ 600,000 อย่างแน่นอน 1 ล้านเปอร์เซ็นต์คือยอดขายครับ ไม่ใช่ต้นทุนขายนะครับ ท่องไว้เลย อย่าเอา 100 ไปคูณ 1.3 แล้วเข้าใจว่าตัวเองได้กำไร 30% เด็ดขาดครับ เจ๊งแน่นอน แล้วสงสารตัวคุณเองครับ อย่าไปทำธุรกิจเลย สงสารเพื่อนคุณด้วย เพราะคุณก็คงจะต้องไปยืมเงินเพื่อนๆนะครับ โทรไป เอ้ย นายเป็นไงอะ สบายดีไหม ช่วงนี้มีสัก 20,000 ไหม ชัวร์แน่นอนนะครับ ผมบอกเลย สงสารเพื่อนคุณด้วยนะฮะ อ่ะ ดังนั้น ถ้าเรารู้ต้นทุนขายเพียงอย่างเดียวอ่ะปิดตาเมื่อกี้ไปก่อนเอาล้านหนึ่งโยนทิ้งไปก่อนเอา400,000โยนทิ้งไปด้วย เราจะเอา600,000เนี่ยมาหารด้วย 0.6 ครับ เราต้องการ 600,000แล้วเรากลับไปที่ล้านหนึ่งซึ่งเราจะได้กำไร 40% เราต้องเอาหาร 0.6 ครับก็คือเอา1ลบด้วย 0.4 นะครับมันก็เป็น 0.6 ส่วนไอ้วิธีคิดรายละเอียดอะไรยังไงผมว่าไปเรียนที่อื่นดีกว่านะครับ <laughs> ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาสอนเรื่องอย่างนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่าหารด้วย 0.6 นะครับ ก็จะกลับไปที่ 1 ล้านบาทพอดิบพอดีเลยครับ เอา 600,000 นะครับหาร 0.6 ก็จะกลับไปที่ 1 ล้านบาทพอดีเพราะอะไรไอ้ขามาไงขามาเนี่ย1ล้านยอดขาย1ล้านใช่ไหมเอาคูณ 0.6 ก็ได้ 600,000 ซึ่งต้นทุนขายไงต้นทุนขาย 60% ใช่ไหมเอา1ล้านคูณ 0.6 ก็ได้ 600,000 ถ้าจะกลับไป เนี่ย 60% แล้วใช่ไหมถ้าจะกลับไปก็เอาไปหาร 0.6 ไงมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับแถมให้นิดนึงก่อนจะจบนะครับก็คือการคิด VAT เนี่ยแหละถ้าเกิดว่าคุณจะบวก VAT นะครับ100นะฮะบวก VAT ก็คือเอา100ไปคูณ 1.07 นะครับวิธีนี้เท่านั้นนะ ทีนี้ถ้าจะถอด VAT อ่ะ100ถอด VAT 107ถอด VAT ก็คือเอา107หาร 1.07 มันก็จะกลับมาที่100นะครับคูณหารสลับกันแค่นั้นเองเรื่องง่ายๆนะครับกับเครื่องหมายนะฮะทีนี้ถ้าเกิดของมันราคา100อ่ะหลายคนก็จะคิดวิธีผิดๆเมื่อกี้นะครับก็คือเอา100เนี่ยไปคูณ 0.93 ซึ่งไม่ใช่นะครับ คนละเรื่องเลยครับ เอา100ไปหาร 1.07 นะครับมันก็จะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่มัน น้อยกว่า90 93 ลงไปอีกนะครับทั้งนั้นวิธีที่การที่จะคิดมาจนราคาขาย100เนี่ยก็คือเอาคูณ 1.07 ขึ้นมานะรวม VAT แล้วถอด VAT ก็คือหาร 1.07 นะครับคูณกับหารสลับกันนะครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปลงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ระหว่างทางก็อาจจะแวะมาอัปเดตเรื่องราวที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆคนนะฮะซึ่งหลายๆคนแน่นอนเด็กยุคนี้อยากมี รายได้เป็นของตัวเองนะครับไม่ต้องไป หวังพึ่งนะครับแต่งานประจำเพียงอย่างเดียวนะดังนั้นอย่างน้อยที่สุดคุณต้องตั้งราคาเป็นคิด margin เป็นนะครับเอาเรื่อง basic ก่อนอย่าเพิ่งไปฟุ้งอย่าเพิ่งไปแบบโอ้ยกลยุทธ์อะไรวุ่นวาย เนี่ยการตลาดอย่าเพิ่งไปถึงนั่นคนส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่แบบโอ้ทำตกแต่งสวยงามไปลงทุนเงินนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายหมดครับ มันเจ๊งตรงนี้ครับตรงที่เขาคิดเลขไม่เป็นนะครับคิดเลขไม่เป็นทำค้าขาย ยากต้องฟุกจริงๆนะครับถึงจะสำเร็จหรือไม่คุณก็ต้องหาคนอื่นมาคิดให้อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม